ซื้อจากร้านขายของเก่านะครับ
ได้มาจากร้านของเก่านะครับ เป็น แบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ แต่ว่า คิดว่าคงจะใช้แต่ล้อนะครับ ในราคา 150 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองทดสอบดูนะครับ ว่ามอเตอร์ยังใช้งานได้ไหม ถ้าใช้งานได้เราก็ ไม่ต้องสั่ง แต่ถ้าใช้งานไม่ได้เราก็สั่งเฉพาะมอเตอร์นะครับ มอเตอร์น่าจะเป็น 12 โวลต์ นะครับ รอชมต่อไปครับ ชุดควบคุมรีโมทคอนโทรลนะครับ แล้วก็แผงวงจรนะครับ สำหรับ ชุดนี้นะครับ ความพิเศษของเขาก็คือ เป็นระบบ 24 เฮิรตซ์นะครับ แต่ความพิเศษก็อยู่ตรงที่รับไฟแผงวงจรนี้นะครับ รับไฟได้ ตั้งแต่ 7 โวลต์นะครับ ถึง 28 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้น ในการขับ มอเตอร์นะครับ ซึ่งเราจะใช้มอเตอร์ 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้ นะครับ เป็น ของรถเด็กนะครับ จะเป็นชุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องมีการแปลงแรงดันอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็รับไฟ 12 โวลต์นะครับ รับไฟ 12 โวลต์เลยนะครับ เข้าป้อนกับวงจรนะครับ ก็คือคู่นี้นะครับ เข้ามาเป็นไฟเลี้ยงนะครับ ขั้วบวกขั้วลบนะครับ แล้วก็ไฟนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต่อช่องนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 Channel นะครับ 1 Channel บนล่างนะครับ 2 Channel บนล่างนะครับ แล้วก็ Channel ที่ 3 นะครับ บนล่าง เราก็จะมาต่อนะครับ คู่ที่ 1 นะครับ คู่นี้คู่ที่ 1 นะครับ คู่ที่ 2 แล้วก็คู่ที่ 3 ตอนนี้เราใช้ Channel ที่ 3 คู่ที่ 3 นะครับ นะครับ ภาพรวม นะครับ นี่คือการต่อวงจรเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อใช้งานจริงนะครับ
อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ เครื่องตัดหญ้าแบบสะพายนะครับ รุ่นใดก็ได้ ชุดล้อพร้อมชุดเกียร์ขับ ซึ่งแถมมากับล้อนะครับ เหล็กขนาด1 คูณ 1 นิ้วนะครับ เป็นเหล็กกล่อง เราจะแยกส่วนเอาเฉพาะ แกนเพลาล้อนะครับ ชุดล้อหน้าและก็ล้อหลังนะครับ ก็จะได้แกนเพลาล้อนะครับ เพื่อจะไปเชื่อมกับโครงนะครับ สองข้าง ความยาวโครง 60 เซนติเมตร ความกว้าง 28 เซนติเมตร แต่ควรเพิ่มอีกสัก 10 เซนติเมตรนะครับ เพื่อจะได้ระยะใบตัดที่เพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็เชื่อมเพลานะครับ ด้านหน้า แล้วก็เชื่อมติดกับแกนเพลาหลังนะครับ เราจะตัดแกนเพลาตัดนะครับ ให้ได้ความยาว 50 เซนติเมตรนะครับ พร้อมกับแกนตัดด้านในนะครับ ก็ตัดแล้วก็ต่อเชื่อมใหม่นะครับ
ใช้เหล็กฉากนะครับ ทำที่ ไว้แบตเตอรี่ครับ คานตัวนี้นะครับก็เป็นเหล็กกลมนะครับ ก็ใส่กับที่จับที่เป็นเครื่อง จับการเครื่องตัดหญ้าเดิมนะครับ นี่ก็ ยังไม่ได้ยึด นะครับ ก็เอาสกรูครับลำดับต่อไปการยึดเครื่องนะครับ จะต้องให้เป็นแนวเดียวกันกับแกนนะครับ ก็คือมีเหล็ก เป็นแท่น ครับเฉียงขึ้นมา เพื่อรับเครื่องนะครับ สมมุติเราจะปรับความสูงนะครับ เราก็จะขยับก้านถอยหลังนะครับ ถอยหลังขึ้นไป เพราะฉะนั้นจะต้องมีเหล็กรับขึ้นมานะครับ นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แท่นรับเครื่องนะครับ ก็เจาะรูไว้เผื่อปรับระดับนะครับ เราก็จะเลื่อน นะครับ ความสูงต่ำนะครับของใบ นะครับ ก็ถ้า ให้ใบสูงเราก็เลื่อนเครื่องขึ้นนะครับ ใบต่ำเราก็เลื่อนเครื่องลงนะครับ เป็นกล่องกันน้ำนะครับ ของสวิตช์ไฟนะครับ ขนาด5 คูณ 5 นิ้วนะครับ ก็จะ มีขา ยาวๆแบบนี้นะครับ ซึ่งเวลาเราใส่แผงแล้วมันจะติดนะครับ เราก็เลยต้องตัดออกนะครับ ตัดออกทั้งสี่ขาเลยนะครับ ก็จะพอดีเลยนะครับ วาง แผงวงจร ครับ เราก็จะมาเดินวงจรขับเคลื่อนนะครับ ก็ต่อแบตเตอรี่นะครับ ผ่านมาเข้ากับแผงวงจรนะครับ ก็ขั้วบวกขั้วลบ แต่ก่อนอื่นเราก็ตัด นะครับ ใส่สวิตช์ก่อน ครับสวิตช์ปิดเปิด แล้วก็ เอา จอ นะครับ ต่อพ่วงกับ สายตรงที่แผงวงจรเลยนะครับ ก็จะวัดไฟนะครับเสร็จแล้วเราก็ ช่องที่1นะครับ ก็ไปฝั่งนู้น นะครับ มากดตูด ครับมอเตอร์แล้วก็พ่วงอีก มาอีกมอเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ ส่วน channel ที่2นะครับ ก็มามอเตอร์นี้ แล้วก็พ่วงสายนะครับ มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราจะลองบังคับนะครับ นะครับก็ หลังจากการใช้งานไปประมาณ2ชั่วโมงนะครับ ก็ จะมีอาการหนึ่งนะครับต้องใช้ได้ครั้งละรอบละประมาณ 15-20 นาทีนะครับเพราะว่า ตัวแผงวงจรจะร้อนแล้วก็ตัวมอเตอร์ก็จะร้อนด้วยนะครับ ก็ต้องพักนะครับแล้วก็อีกปัญหาก็คือ เวลาไปชน หรือว่ามีเศษหินเศษอะไรนะครับตรงนี้ถ้าแข็งเกินไปนะครับ ก็จะทำให้ใบเป็นแบบนี้นะครับ ใบเก่านี่งอเลยนะครับ แล้วก็ ใบตัดนะครับก็เปลี่ยนเป็นแบบเรียวเล็กลงนะครับก็ ช่วยให้การตัดได้ดีขึ้นคมขึ้นนะครับ แล้วต่อไปปัญหาเราก็จะแก้อีกนะครับ มีให้แก้อีกนะครับ บอร์ดวงจรนะครับ สรุปรีเลย์นะครับ ก็ ตัวแรกนะครับ คือตัวนี้นะครับก็มีอาการเสียนะครับสังเกตว่าจะมี บวมๆขึ้นมานะครับ นูนๆขึ้นมานะครับมีอาการ รีเลย์เสียแล้วนะครับใช้งานไม่ได้นะครับก็ สลับเอาตัวสุดท้ายนะครับมาใส่ไว้นะครับ ถอดออกไปนะครับ คงต้องใช้แบบรีเลย์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ วิธีการติดตั้งพัดลมนะครับก็หันด้าน นี้นะครับ ลงใส่แผงนะครับ คือจะเป่าลมลงแผงนะครับแล้วเราก็พ่วงกับ ขั้วต่อนะครับ สายบวกลบเลยนะครับ ก็พอเราเปิดสวิตช์นะครับพัดลมก็จะทำงานนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับก็ เราพ่วงใส่สายสวิตช์เลยนะครับ ต่อตรงเลยกับสวิตช์นะครับ พอเปิดก็ทำงาน นะครับ พ่วงไปด้วยกันกับ มิเตอร์วัดไฟเลยนะครับ แสดงผลเลยนะครับ เวลาเราปิดนะครับ พัดลมก็ปิดด้วยนะครับ ก็เวลาทำงานนะครับ เราก็เอาฝาปิดลงบ้างนะครับ ก็ยังไม่ได้เจาะนะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นี่ลมออกมานะครับเพราะว่าลมจะ ดันลงไปแล้วก็เป่าออกมานะครับ เศษหญ้าอะไรก็จะโดนเป่าออกมาด้วยนะครับ เราแก้ปัญหานะครับ แผงวงจรร้อนนะครับ ก็ใส่พัดลม 12 โวลต์เข้าไป เป่าลงนะครับ เป่าลมลงใส่แผงนะครับ ก็ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าปัญหาต่อมาก็คือมอเตอร์ร้อนนะครับ ก็ยังร้อนก็เลยต้องพักนะครับ ก็ 20 นาที พักนะครับ แต่ก่อน 15 นาทีแผงก็จะร้อนมาก ตอนนี้ ก็ มอเตอร์ร้อนนะครับ ก็ เพิ่มขึ้นมาเป็น 20 นาทีนะครับ แต่ละรอบ แต่ว่าแผงไม่ร้อนแล้วครับ ดีขึ้น